นะคะ เทคนิคก็คือเราจะเจาะดินให้เป็นหลุมก่อนนะคะ อย่างนี้ แล้วก็จะทำการเทเศษ พืชผักผลไม้นะคะ ที่เรากากกากน้ำหมักนะคะ เทลงไปอย่างนี้เลย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ ฤดูหนาวมาแล้วนะคะ เป็นฤดูที่เหมาะกับการปลูกผักสลัดที่สุดเลย แต่ว่าวันนี้หมูอ้วนจะมาบอกเทคนิคพิเศษสำหรับคนที่ปลูกผักสลัดไปแล้วบนกระบะนะคะ ว่าจะทำการพักดินก่อนที่จะปลูกผักในชุดใหม่เนี่ย มีเทคนิคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดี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  และนี่ก็คือแปลงดินที่ปลูกผักสลัดเสร็จแล้วแล้วเก็บไปแล้วนะคะ หมูจะต้องทำการตากดินหรือพักดินเนี่ยจะต้องทำเทคนิควิธีไหนนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะบอกเลย ก็คือถ้าเรามีกระบะมีแปลงดินแบบนี้นะคะ การที่จะตากดินเนี่ยเราจะต้องเอาดินที่อยู่ใต้ล่างที่สุดเนี่ยขึ้นมาอยู่ด้านบนที่สุดนะคะ จะต้องทำอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีกระบะดินเนี่ยมีโอกาสที่ดินใต้ล่างเนี่ยจะมีความชื้นเยอะมากนะคะ เราจะต้องคายดินเขาขึ้นมาข้างบนนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ระบายความชื้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องมีการพักหน้าดินนะคะ ก็คือการที่เราจะคายความชื้นที่อยู่ในดินเนี่ยให้ละลายออกไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าดินมีความชื้นเกินไปเนี่ยปลูกในรอบถัดไปเนี่ยก็จะเป็นที่มาของโรคและแมลงได้อย่างแน่นอนเลย ฉะนั้นถ้าเราทำให้ดินมีความสม่ำเสมอมีค่า พี เอช เป็นกลางความชื้นเป็นกลางแล้ว เวลาเราปลูกใหม่เนี่ย พืชผักของเราก็จะโตง่ายแล้วก็แข็งแรงนั่นเองนะคะ ที่เราตากต้องตากดินก็เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคในดินนั่นเองนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำการตากดินและดินของเราเนี่ยเวลาที่เราปลูกไปเนี่ยดินมีความชื้นแฉะมากเกินไปนะคะ เวลาปลูกในรอบถัดไปโดยที่ไม่ตากดินเนี่ยก็จะเป็นที่มาของการเกิดโรคภัยจากพืชได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะตากดินได้เนี่ยพืชเวลาปลูกในรอบถัดไปเนี่ยก็จะแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าที่เราไม่ตากดินนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะมาบอกเทคนิคพิเศษอีกหนึ่งข้อนะคะ ในช่วงที่เราทำการพลิกหน้าดินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตากดินเอาไว้ สองถึงสาม วันเนี่ยเราจะสามารถที่จะเพิ่มเศษพืชเศษอาหารต่างๆ ที่เราทำการหมักเอาไว้นั่นเองนะคะ เราสามารถตักเศษพวกนั้นเนี่ยมาใส่ในกองดินของเราได้เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยไปในตัวด้วย เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยค่ะ ซึ่งแปลงอันนี้นะคะ หมูอ้วนอ่ะเพิ่งจะพลิกหน้าดินมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ตากดินเอาไว้ สองถึงสาม วันแล้ว และเราจะใส่เศษหน่อกล้วยลงไปเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และเมื่อเราตากดินมาได้ สองถึงสาม วันแล้วนะคะ ดินเราก็จะมีความแห้งอยู่ที่ระดับนี้เลยนะคะ จะไม่มีความชื้นเยอะแล้วนะคะ จะมีความชื้นหน่อยๆ ดินจะเย็นมากนะคะ นี่จะแห้งเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราตากดินได้แห้งลักษณะนี้แล้ว เราก็จะนำ เศษพืชและผักนะคะ ที่ได้จากการหมัก ของเราแล้วนะคะ ที่เราทำน้ำหมักเอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็จะมีเศษพืชเศษอาหารนะคะ เอามาใส่ในดินได้เลยนะคะ อันนี้หมูอ้วนจะทำเป็นเศษของน้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ เพราะที่บ้านมีหน่อกล้วยเยอะนะคะ วิธีการนะคะ เทคนิคก็คือเราจะเจาะดินให้เป็นหลุมก่อนนะคะ อย่างนี้ แล้วก็จะทำการเทเศษ พืชผักผลไม้นะคะ ที่เรา กากกากน้ำหมักนะคะ เทลงไปอย่างนี้เลย นี่ แค่นี้เองนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มจุลินทรีย์ เพิ่มอาหารให้กับดินอันนี้นะคะ เพราะพวกนี้เป็นจุลินทรีย์ตัวดีทั้งหมดเลย เราใส่ลงไปเนี่ย เดี๋ยวจุลินทรีย์ก็จะลงไปในดินของเรานะคะ ที่สำคัญ เดี๋ยวหมูอ้วนอ่ะจะเพิ่มปุ๋ยหมักลงไปนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ของพืชเนี่ย พอลงไปรวมกันแล้วดินของเราก็จะมี super X super พลังเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ปลูกอะไรก็งาม ตอนนี้เราก็จะทำการ กลบดินเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำปุ๋ยหมัก มาผสมแล้วก็คลุกเคล้าไปพร้อมกันทีเดียว เท่านี้เองนะคะ และเดี๋ยวหมูอ้วนจะเอาปุ๋ยหมักมาผสมนะคะ หนึ่งกระบะหมูอ้วนจะผสมปุ๋ยหมักอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลนะคะ แล้วก็จะคลุกเคล้ากันให้เข้ากัน แล้วก็ปลูกพืชผักได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับอีกหนึ่งข้อนะคะ แถมให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็คือ มีคนถามหมูอ้วนนะคะ ว่าการที่เราเนี่ยเติมปุ๋ยเข้าไปทุกรอบรอบละ ยี่สิบ กิโลเนี่ยจะทำให้ดินในกระบะเนี้ยล้นออกมาหรือเปล่านะคะ วันนี้หมูอ้วนก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าที่เราเติมลงไปเนี่ยก็คือปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปในดินแล้วเนี่ยก็จะย่อยสลายหายไปภายใน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราได้มีการปลูกพืชลงไปแล้วนะคะ เมื่อเรานำพืชลงไปปลูกเนี่ยปุ๋ยก็จะเป็นอาหารของพืชตามกระบวนการของเขานะคะ และเมื่อพืชโตขึ้นอายุครบตัดทานใน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะคะ ปุ๋ยก็ย่อยสลายหมดพอดีนั่นเองล่ะค่ะ ฉะนั้นถ้าเรามีโรงเรือนแบบนี้แล้ว แล้วมีกระบะแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเติมปุ๋ยได้ทุกรอบเลยรอบละ ยี่สิบถึงสามสิบ โลโดยที่กระบะของเราเนี่ยก็ยังมี พื้นที่ของดินเท่าเดิมนะคะ ไม่ล้นออกไปจากกระบะแน่นอนนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีนะคะของการใช้ปุ๋ยหมักที่มีการย่อยสลายง่ายและไวเป็นประโยชน์กับพืชมาก ไม่มีโรคด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีการพักดินที่หมูอ้วนได้พูดไปนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเลยที่สำคัญอย่าลืมเทคนิคดีๆที่บอกไปนะคะ ในการเพิ่มเศษน้ำหมักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษพืชผักผลไม้ก็สามารถเพิ่มลงไปในดินของเราได้นั่นเองนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันนะคะ หมูอ้วนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยปลูกผักแล้วนะคะ ก็ ควรที่จะดูแลบำรุงรักษาระหว่างวันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฤดูหนาวแล้วเป็นฤดูที่เหมาะกับการปลูกผักสลัดที่สุดเลยนะคะ เพียงแค่ปลูกลงไปรดน้ำเช้ากลางวันเย็นและให้ปุ๋ยทั้งปุ๋ยทางดินและปุ๋ยทางใบนะคะเพื่อทุกคนก็จะได้มีผักสลัดที่ปลอดสารพิษทานเองที่บ้านแน่นอนเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เทคนิคดีๆเทคนิคนี้ที่หมูอ้วนได้นำมาเสนอด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะจากกันไปถ้าใครสนใจที่อยากจะได้ดินปรุงปลูกหรือว่าปุ๋ยหมักเป็ดในสไตล์ของหมูอ้วนคนนี้นะคะ ก็สามารถทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หมูอ้วนมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ผักกำลังสวยเลย